ครับ
ได้ครับ
นี่นะฮะตัวแรกในไทยนะครับเขาบอก สร้างกล้ามเนื้อและสลายไขมัน 2 in 1
เป็นรุ่น Neo ก็คือตัวนี้ที่อเมริกาขายดีมาก
อ๋อ เวอร์ชันใหม่ อ๋อ จัดเต็ม
ใช่
<laughs> 13 ล้าน
ก็มี technician มารอทำ
ครับ ต้องใช้ technician ใช่ไหมครับต้องเป็น
confirm technician โดยเฉพาะที่อเมริกามีดาราดีต้องทำเยอะเลยครับ
โอ้น่าทำจริงๆนะ ยินดีกับ The Clinic ด้วยนะครับ ก็ ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง
<laughs> ขอบคุณครับ
สาขาพารากอนก็เป็นสาขาล่าสุด แล้วก็มีอุปกรณ์เรียกว่าชั้นนำ หลายเครื่องบางเครื่องเนี่ยตัวเดียวในประเทศไทยก็อยากให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำกันอยู่แล้ว รวมถึงลูกค้าใหม่เนี่ยก็มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับคุณหมอเติ้ลนะครับนะ
ครับคุณหมอแล้วครับ flagship store นี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับผม
ครับก็สาขานี้เป็นสาขาใจกลางเมืองของเราที่มีพื้นที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมสาขาปกติ2เท่าเลยนะครับแล้วเราก็ลงเครื่องมือครบวงจรนะครับอย่างเครื่องมือรุ่นใหม่ๆที่ว่ามาจากอเมริกาเงี้ยครับอย่างเครื่องพวกรักษาฝ้าที่มันดื้อครับหรือว่าเครื่องที่แบบสร้างกล้ามเนื้อสร้างซิกแพคโดยไม่ต้องไปแบบเข้าฟิตเนสเงี้ยเราก็ลงเป็นที่
ครับ
อืม
แรกของไทยบางตัวก็10กว่าล้านเงี้ยครับ
แสดงว่า
อืม
ก็พร้อม
เทคโนโลยี ใหม่ๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการบำรุงผิวหน้าก็คืออยู่ที่นี่เลย
ใช่ครับคือเอาว่าสาขาที่เนี่ยก็ประมาณว่าครบสุดเท่ากับของมาตรฐานของ USA เลยอะครับของต่างประเทศ
อืม ครับ ลูกค้าที่มาใช้จะได้ประสบการณ์พิเศษกลับไปยังไงบ้างครับ
ก็ดูแลได้ทั้งหน้าทั้งตัวเริ่มแต่เข้ามาเนี่ยเรามีทีม service ที่คอยดูแลนะครับแล้วก็ทำการรักษาโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็กลับบ้านไปเนี่ยก็จะมีทีม
อืม
nurse นะครับแล้วก็ทีมcustomer
ครับ
service คอยดูแลหลังทำ
อืมครับมีโปรโมชั่นพิเศษ
<laughs> อ๋อมีแน่นอนครับช่วงนี้ครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่เขามีการช้อปปิ้งในพารากอนเรามีการทำ
ครับ
co กับทางพารากอนอยู่ครับผม
ครับพี่โดมมาเห็นสาขานี้แล้วน่าตื่นตาตื่นใจยังไงบ้าง
อืม น่าเชื่อถือของการจะทำเรื่องอะไรพวกนี้ผมว่าสำคัญมากซึ่ง
ครับ
The Clinique เขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะครับเป็นระยะเวลานาน
ครับ
โดมก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์เขาในเรื่องของเครื่องทำพวกกล้ามเนื้อพวกนี้ครับ
เออ
ก็เห็นผลอยากให้ทุกคนมาลองทำครับ
ครับผมอ่ะคุณหมอเชิญชวนสักหน่อยละกันนะครับสำหรับ
ใช่
ได้ครับก็สำหรับ THE KLINIQUE สาขาที่พารากอนนะครับสาขาที่31นะครับนี่ก็มีโปรแกรมดูแลครบวงจรเลยนะครับทั้งเรื่องตั้งแต่ใบหน้าจนถึงตัวนะครับไม่เป็นการยกกระชับหน้านะครับดูแลเรื่องเม็ดสีผิวนะครับการดูแล body ต่างๆนะครับก็ยังไงก็ฝากทางลูกค้าทุกท่านนะครับที่ สนใจนะครับสามารถแวะเข้ามาสอบถามนะครับมาปรึกษาแพทย์ก่อนได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจทำนะครับแล้วก็ขอให้มั่นใจว่าทาง The KLINIQUE เราเนี่ย จัดเต็มนะครับเรื่องของเครื่องมือนะครับเต็มที่นะครับ
ได้ครับขอบคุณ